เราควรสร้างบารมี เราควรเสียสละ ควรจาคะเป็นคนที่มีมือชุ่มเย็น ในครอบครัวเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เอื้ออาทรกัน ให้ทรัพย์ก็ให้ความสบายส่วนหนึ่ง แต่ถ้าเราให้ใจกัน ให้ความเมตตากัน ใส่ใจกัน มันจะเป็นทิพย์ที่วิเศษในครอบครัวนั้น แผ่ออกไปถึงญาติพี่น้อง ถึงชุมชนที่เราอยู่เพื่อนร่วมโลก อันนี้คือเป็นเทคนิคการสร้างความสุขง่ายๆ ซึ่งเป็นนามธรรม เรามีทรัพย์นั่นคือให้ความสะดวก แต่ธรรมะบุญบารมี การมีสติ การที่มีความเมตตาให้ความสุข ถ้าเรามีทั้งความสะดวกคือทรัพย์ภายนอกที่หามาได้ใช้จ่ายอย่างสุขใจถูกต้อง เรามีธรรมะภายในคือสุขทางใจแล้ว ก็จะเรียกว่า ฆราวาสธรรมที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาดอกบัว อุบาสิกา อุบาสกชั้นเลิศ ดังนั้นจงมีความสะดวกด้วยทรัพย์สินเงินทองที่ท่านหามาได้ และจงมีความสุขภายในด้วยพระธรรมในใจ ความสำเร็จทางโลกก็จะเกิดขึ้น แม้ที่สุดปรารถนาในธรรมความสำเร็จทางธรรม ก็จะเกิดขึ้นสมควรแก่การปฏิบัติ